เจ้า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
โอ้ YouTube หรอลิฟง Channel นะลิฟงว่า Channel นะ โอ้chỉ sao là phiếu chỉ sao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  นะพี่chỉ saoนะพี่chỉ sao อะไรกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อันนี้เขาแลก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
คนนี้ให้กูนะเนี่ย ดีใจมาก เพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอดภัย
Chỉ sao这样
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Chỉ sao mà nó phì chỉ sao Trái ple bưa lòn ha chỉ sao
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Từ lòn nhân ra yên xưa ก็เลยได้หรอก ต่อสิทุ่งได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Tínhตัวต่อเธอเนี่ย ก็ติ้งตัวเชียว ไม่ได้ติ้งมา กูเล่นเกม
เหลืออีก10 วินาที
หลงลอยเจอหรอ เดี๋ยวมาเล่นเกมตาเมื่อกี้อะกูแพ้ไงแม่ง เจอทีมกระจอกเล่นก็ไม่เป็น เออ เล่นก็ไม่เป็น เป็นเพื่อนกูในเฟซชวนกูด้วยโอ้เล่นก็ไม่เป็น Tôi chỉ chơi lên này, chơi lên thì bây giờ nào tôi chỉ chơi lên này cũng ngôngเลย เอ้า โอ้ ที่จะเล่นเลยครับไปให้แพ้มา ขนาดไปอะไรพวกแต่ไปเลนเนี่ย
You are on the red team.
ยังชิโยนะ จะชนะได้ยังไงอ่ะ
ทีมนี้ดีที่ยังไม่ได้นอน ทีมนี้ดียังไม่ได้นอน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยังไม่ได้นอน
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
อยากเจอออฟโหดๆอ๋อ แม่งทีมกูท้าละ แค่เล่นมันก็ท้าทายเขาแล้วเหรอเนี่ยเก่งจังเลยทีมกูเนี่ย ย่อ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เราว่า
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้
ไปสู้ถอยที่พุ่มไม้นั่นก่อน ถอย
First blood! An ally has been defeated. An enemy has been
สวยงาม
สุดยอด
defeated.
โอ้โห
You have been defeated.
กูห้าวเกิน
Dragon and Slayer have appeared.
ถอย
กูห้าวเกิน
ปกป้องเอธนอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
เอ้ เราจะจุ๊บหนึ่งกูจะได้แบบ
An ally has been
ขอโทษด้วย
ห้องตัว
defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่ทะลุทะลวง
จิซี่จะไม่เจ้าไม่ให้ค่ะ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ฉันเห็นและรับรู้
Dragon has been defeated.
พี่ก็
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง จงส่องสว่าง
โจมตี
นี่คือลูกศรของฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ รับไปซะ
ถอย
ฉันเห็นและรับรู้
ลูก ตัวแล้วกู
You have been defeated.
หมึกทำไมเจ้าไม่กระโดดข้ามทางเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้มีกับแพ้สูง
จดจำข้าไว้ให้ดี
รวมตัว
คิชิโทโร่
ข้าคือ Tel'Annas
คิชิไม่ตายแต่แวนเขาโคตรเก่งเลย
รวมตัว
เอ้ยกูเล่นไม่เก่งขนาดนี้วะถอยก่อนมือถอยก่อน
ถอย
An enemy has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Slayer has been defeated.
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
An enemy has been defeated.
สุดยอด
รับไปซะ
An ally has been defeated.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน จงสูญสลาย
ไม่ได้แดงเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ ก็มาดิ
ฉันเห็นและรับรู้
ฝากดูแลป้อมด้วย
จงส่องสว่าง
ก็มาดิครับ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ก็มาดิครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เห็นและรับรู้
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เล่นละ
An ally has been defeated.
Nice assist.
ถอย
Ultimate.
โอ้ตายหมดแล้วพวก กู
Enemy double kill.
โอ้โห
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายหมดเลย โอ้ โหมีแต่
Your tower has been destroyed.
แพ้สูงนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เนาะ
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือ Tel'Annas
เล่นตอนนี้จบอาบน้ำดีกว่า
Dragon has been defeated.
จ้า
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว
ทะลุทะลวง สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ถอย
Enemy onslaught.
ไปช่วยเพื่อนข้างล่างก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
กำลังไป รวมตัว รวมตัว
อยู่
รับไปซะ จงสูญสลาย ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ฝากดูแลป้อมด้วย ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
นี่คือลูกศรของฉัน
ช่วยกูหน่อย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 
You have been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
ยิงยิง
Enemy double kill.
ยิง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 โอ้โหโล
Shut down.
ยิงยิงสวย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ยิงยิงวิ่งวิ่งโอ้ไม่ทันละ
Shut down.
แพ้แล้วว่ะ
An ally has been defeated. Aced.
ปกป้องเอธนอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
Your tower has been destroyed.
ไม่ไหว
เคลียร์เลนก่อน ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็ช้าจ้ะก็ช้าจ้ะ
รวมตัว
ฉันเห็นและรับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ช้าจ้ะ
รู้
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
สิ่งที่น่ากังวลคือ
Dark Slayer has been defeated.
สิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ถอยเพื่อนถอย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สัญญาณเน็ตปกติ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Nice assist.
คลิปตายหมดเลย
จงส่องสว่าง ฉันเห็นและรับรู้ รับไปซะ
ถอย รวมตัว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
รวมตัว รวมตัว
ลิงนี่
รวมตัว
An ally has been defeated.
ถอย รวมตัว
ฉันเห็นและรับรู้ พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
Holy Dragon has been defeated.
ถอย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ถอย
มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอระยะ
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ฉันเห็นและรับรู้ ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
Enemy ultimate. You have been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่น่าใจร้อนเลย
Nice assisting.
อย่า สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
โจมตี วอลไฮ
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
กรุณาอยู่เงียบๆ
ยิงใครไม่ได้เลยว่ะตอนนี้
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ถอย
ฉันจะส่องแสงและให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัวดูแลป้อมด้วย
Ball begin.
รวมตัว
การปฏิเสธถูกลบล้าง
รวมตัว
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
จงส่องสว่าง สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Enemy ultimate.
ถอย
ฉันเห็นและรับรู้
Nice assist.
An enemy has been defeated. Shut down. You have been defeated. An enemy has been defeated.
ตายก่อน เพื่อนเลย
Double kill. Enemy onslaught.
โจมตี
โอ้มึงไม่เอาเปิดมานี่ว่า
สัญญาณเน็ตปกติโจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
มึงไม่เอาเปิดมามันจะเลยสู้ได้ไงอ่ะ
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
ไม่จ้า
จงส่องสว่าง
ปอดใช้ฮะหรอ
Infinite Slayer has appeared.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
Prepare for the final battle.
是ปอดใช้ฮะ
An enemy has been defeated. Double kill.
นี่คืออาณาเขตของฉัน
You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate.
เรียบร้อย
Aced.
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower.
รับไปซะ
Your team has destroyed a tower.
กดจะได้
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
โคตรยากเลยกดชนะ โอ
Your team has destroyed a tower.
้ย
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า
Victory!